อย่ารวมจิตลูกอย่ารวมอย่าทรงเออกระจายทิ้งกระจายออกสิ
不要去集中内心，别维持，
โพล่งทิ้งโพล่ง
消散丢消散，分散丢分散，
เออตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นโพล่งก็ยิ่งกว่าโพล่งหน่อย
碰丢碰，你也要超越醒，
ไม่ก็ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่หน่อยลูกจะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปไม่มีขอบเขตล้างไป
碰也要超越碰，不也是超越不和不不，这样才能无边无际的清洗，
ไม่ให้ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่หน่อย
无边无际的清洗。不的话，你就要超越穿透不或不不；
ตื่นให้มันยิ่งกว่าตื่นไม่ตื่นหน่อยลูกสิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
醒的话，你也要超越醒或不醒，就那些无边无际的，
อย่าแค่
你别光局限。
ไม่ก็อย่าแค่ไม่
不的话，别光只是不；不不的话，就别光只是不不好了。
ไม่ไม่ก็อย่าแค่ไม่ไม่ลูก ไม่ก็ให้มันยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่หน่อย
不的话，就超越不和不不吧。
เออสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
是那些无边无际的
ดอกบัวบานทิ้งบานบานทิ้งบาน
荷花开丢开，开丢开。
นั่นแหละยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ดิ
就超越不和不不吧。
ตื่นก็มันยิ่งกว่าตื่นไม่ตื่น
醒的话，也是超越醒或不醒吧。
แต่สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
就那些无边无际的
สุญญตานิพพานเนี่ยไม่มีขอบ
无量空涅槃，它无边无际，
ไม่มีเขต สุญญตานิพพานเนี่ยไม่มีขอบ
无量空涅槃，
ไม่มีกรอบ
它没有框架，
ไม่มีขอบ ไม่มีเขต
没有限定，
ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้นลูก
无量。它不是光只是单向的这样那样，针对的这样那样，它不局限于任何。
ไม่แค่อะไร ไม่เอาลูกก็ยิ่งกว่าเอายิ่งกว่าไม่เอา
不要的话，孩子就超越穿透，要和不要。
จะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปเรียกว่าไร้ร่องรอยล้างไป
这样的话，才能无边无际的清洗，也叫做无痕迹清洗开来。
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปสิ
就超越不和不不吧，
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไป
超越要和不要。
และไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละลูก
要和不要都不要，共同
อย่าให้มันเหลือเอาไม่เอาอย่าให้มันเหลือเอาเหลือไม่เหลือไม่เอา
孩子，不要让它成为要和不要，不要让其再剩下什么要，剩下什么不要。
ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันลูกอย่าให้มันเหลือทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
不的话就是共同一起的，不和不不都不，你别让存留着不或不不。
เดี๋ยวมันจะได้ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่
这样的话，它才能超越不和不不，
ไม่มีขอบเขตไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
无边无际、无量无边的出去。
เรียกว่าเรียกว่าว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป
这叫做空清洗出去，无痕迹清洗出去。
สังสารวัฏเนี่ย
对整个轮回世界的话，就是
ว่างล้างกันไป ไร้ร่องรอยล้างกันไป
无痕迹清洗，空清洗出去，
ไม่ใช่จิตกับจิต
不是意识去对应意识，
ไม่ใช่รู้กับอะไร
不是以知去对什么，以见去对什么，
ไม่ใช่เห็นกับอะไร ไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง
不是意识和万事万物，
ไม่ใช่จิตกับจิต
不是意识和意识。
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边无际的，
อย่ามัวแต่อะไรกับอะไร
只顾着什么和什么呢？
อย่ามัวแต่อะไรกับอะไร
只顾着什么和什么呢？
ไม่ก็อย่าไปอยู่แค่ไม่ไม่ไม่
不的话，就不是光只是待在不或不不，让其超越不和不不共同的。
ให้มันยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
共同一起的要和不要都不要，共同一起的不和不不都不。
เดี๋ยวมันก็จะหมดขอบหมดเขตไปเอง
这样的话，就自发的会结束那些痕迹，结束那些框架、那些限定、
หมดร่องรอยไปเอง ร่องรอยแห่งตัวผูกมัดรัดลึงร่องรอยแห่งตัวกำหนด
那些捆绑性的、纠缠性的、设定性的这些痕迹，紧握的这种痕迹，
กำเอาไว้อย่างนั้น เดี๋ยวมันจะได้ยิ่งกว่ารู้ไม่รู้ไปยิ่งกว่าเห็นไม่เห็นไป
这样才能超越、穿透见或不见，知或不知。
เปิดให้เต็มที่เลย
就很彻底的打开，
เออ เปิดให้มันยิ่งกว่าเปิด
开超越开的开，
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边无际的，
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ
就以那种共同一起的要和不要都不要，就打开的彻底些。
เปิดให้เต็มที่หน่อย ไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันน่ะทุกอย่าง
以那种不和不不都不的共同一起，所有。
ทุกอย่างลูกทุกอย่าง
所有孩子，就所有。
ขนาดตูมก็ยังไม่ใช่ตรงตูมบานก็ยังไม่ใช่ตรงบาน
把它收也不在手里，绽放也不再绽放了，
ฮะ ยิ่งกว่าตูมยิ่งกว่าบานหน่อยไอ้ยิ่งกว่าดอกบัวตูมยิ่งกว่าดอกบัวบานหน่อยสิ
就超越窗户收，超越绽放，就超越荷花的收，超越荷花
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่นแหละ
绽放吧，不和不不都不。
ทุกอย่างลูกดำริเข้าไปทุกอย่าง
所有孩子就提炼起来，所有，
มันก็เปิดตามนั่นแหละ
他就会照着这样子打开的。
นิสัยไม่ชอบบุคลิกพิเจาะจง
那些喜欢针对特定的这些习性，
ทุกอย่างดินำเปิดเรื่อยๆหน่อยเออ
你就以所有这样不断的去敞开、打开。
นิสัยตอกซอกซอยทั้งหลายเนี่ยมันจะได้
那些喜欢针对的这些
ละลายไปด้วยกัน
隧道里的巷子里的钻到那里去的那种，才能一起的溶解。
มันยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปเรื่อยๆสิทุกอย่างลูกดี
这样子不断的超越不和不不吧，所有好好的，
อย่าให้มันตันอยู่แค่อะไร
不要让它堵在哪里，不要堵在光是哪里的哪里，
ยิ่งกว่าเอายิ่งกว่าไม่เอาไปสิจะได้ไม่มีขอบเขตไป
超越要超越不要吧。